วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead 2 นะครับ ในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วยปืน REDACTED นะครับ บอกหายไปนานเลยครับ เพราะว่าอีเวนต์แม่งซ้ำชิบหายเลย เพิ่งได้นะครับ ไม่ซ้ำวันนี้พี่จะกลับมาเล่นนะครับ ว่าผ่านแบบ3กะโหลกยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โป๊ะ ตึงโป๊ะ เดี๋ยวเคลียร์สายก่อน โอ้ยทำไมสายมันพันขนาดนี้วะเนี่ย ด่านนี้ก็ระดับความยากค่อนข้างอยู่ในระดับปานกลางถึงยากนิดๆนะครับ เพราะว่า ซอมบี้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วปืนมัน บรรจุกระสุนได้ไม่มากเท่าไหร่ ยิงเห็นไหมครับ กระสุนยิงแป๊บเดียวก็หมดแล้ว มันลำบากตรงที่ว่า ถ้าเราจะตายส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งแบบซอมบี้มันเยอะๆครับ เราโหลดกระสุนไม่ทันซะมากกว่า เพราะว่ากระสุนที่ให้มา บวกความสามารถกระสุนเพลิงลงไปนะครับ มันก็จะยิงแรงอยู่ครับ แต่ พอเจอจุดเยอะๆมันก็จะตายกันตรงนั้นแหละครับ สำคัญคือดูกระสุนให้ดีครับ ว่ากระสุนเราเหลือน้อยให้ยิงทิ้งไปเลยครับ อย่าเสียดายนะครับ เพราะว่าอาจจะเสียชีวิตซึ่งไม่คุ้มเลย แล้วก็พยายามเก็บกระสุนให้ได้แค่นั้นเองครับ ก็จะผ่านได้ แล้วก็มีจุดที่ต้องระวังนิดหนึ่งครับ ก็คือมีซอมบี้ตัวอ้วนนะครับ ที่ต้องระวังเพราะว่าเรายิงเขานัดเดียวไม่ตายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ไปโหลดกระสุนหน้าซอมบี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ ไม่น่าจะเหลือรอดนะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็จะเลี่ยงนะครับ ถ้าซอมบี้ตัวเดียว เพราะว่ายิงไปมันก็ไม่คุ้มกระสุนครับ พยายามให้มันผ่านหลายๆแนวครับ แล้วเราก็ยิงทิ้งไป ที่สังเกตนะครับ ที่ยิงกดค้างเลยครับ เพราะว่าเพื่อให้แบบกระสุนมัน reload เลยครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับ เพราะว่าเราไปโหลดกระสุนหน้าซอมบี้มันเป็นอะไรที่ 100% ครับ ตายชัวร์ๆแล้วอย่างตอนนี้มันก็อย่างที่รู้ๆกันครับ มันปรับลดระยะการส่องของปืนลงครับ มันทำให้ส่องปืนได้ช่องแคบลงขึ้นครับ ทำให้ซอมบี้กัดเราได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า เวลามันวิ่งมาครับ มันจะไม่ค่อยซูมให้เราครับ มันจะไปยิงตัวข้างหน้าเราแทน ซึ่งก็จะทำให้เราเสียชีวิตนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าพี่แบบรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ซอมบี้แบบแม่งอยู่ดีโผล่พรวด นี่คือที่มันปรับมาเหี้ยกว่าเดิม เมื่อก่อนนี้ยังน้อยยังมีเห็นนะครับ เมื่อกี้จะเห็นพี่ก็ตกใจมุมขวามีมือแป๊บหนึ่งนะครับ จะเห็นซอมบี้ตัวอ้วนๆดำอะครับ อยู่ดีๆโผล่ฟึบมาหลังต้นไม้นี่แบบ มึงไม่มีสัญญาณลางบอกเหตุอะไรกูเลยเหรอวะ นี่ครับ จุดที่ต้องระวังจุดหนึ่ง ก็ความยากอย่างคือบางทีมันเอาหีบกระสุนไปตั้งจุดที่เราไม่สามารถเก็บได้นี่แหละครับ อย่างเช่นแบบบางทีก็ข้างรถบ้างอะไรรถบ้าง เราพยายามเลี่ยงตัวอ้วนดำครับ เพราะว่ากระสุนมันใช้ค่อนข้างเปลืองนะครับ กับตัวอ้วนดำ สังเกตนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบเพื่อยิงเคลียร์หีบนี่พี่จะไม่ค่อยยิงตัวอ้วนดำนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเปลืองกระสุนครับ ก็ทำให้เรา มีโอกาสที่เราจะได้เป้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็อย่าพยายามเล่นนานนะครับ เพราะยิ่งเล่นไกลมากๆ ด่านนี้มันจะมี ซอมบี้ทหารโผล่มาครับ ซึ่งเราจะยิงเขาไม่ค่อยตายด้วยครับ พยายามอย่าตกอยู่ในวงล้อมนะครับ บางคนหิวครับสาเหตุหนึ่งที่ตายก็ส่วนใหญ่หิวครับ แบบจะข้าวแต้มครับ ปรากฏ โหลดไม่ทันบ้างหลบไม่ทันบ้างก็ส่วนใหญ่ก็จะตายนะครับ นี่เราก็ต้องระวังครับ บางทีเจอดงมากๆก็ต้องฝ่าออกมา สังเกตนะครับ พี่จะเล็งแต่ตัวบางๆนะครับ ตัวอ้วนดำๆถ้าพี่เลี่ยงได้พี่ก็จะเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันยิงแล้วไม่ค่อยคุ้ม นะครับจุดยากจุดหนึ่งก็คือนี่ครับ มันจะเยอะตรงนี้แหละครับผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะยิงให้หมดแล้วก็ฆ่าตัวตายเอาเลยนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องรออะไรแล้ว โอ้ยโดนเลยครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับ กับ3กะโหลกกับปืน REDACTED นะครับ จะเห็นมีหญ้าอยู่ประมาณ2จุดนะครับ จุดที่ว่าซอมบี้มันหนาๆครับ แต่ถ้าเราเลยจุดนั้นไปมันก็จะมีจุดให้เราเก็บคะแนนครับ มันส่วนใหญ่มันจะทำประมาณนี้นะครับ ให้เราตายตอนใกล้ๆถึงนะครับ อันนี้ก็ต้อง ฝึกมือนิดนึง ก็จะผ่านกันได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ กับภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วยปืน REDACTED นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ซึ่งพี่ก็บอกเลยครับ ช่วงนี้แบบภารกิจสังหารโหดมาซ้ำวนบ่อยมากครับ พี่แม่งก็เบื่อไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่ามันซ้ำเดิมเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมใช่ไหมครับ พี่ก็พยายามทำสังหารโหดใหม่ให้หมดนะครับ กับอีเวนต์ใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาครับ ถ้าอีเวนต์ซ้ำพี่ก็จะไม่ลงนะครับ ยกเว้นว่าแบบจะให้ลงแบบระดับ5ดาว เพราะตอนนี้พี่ก็ปั้นปืนอยู่ครับ จะเห็นว่า ปืนพี่มีหลายกระบอกนะครับ ใกล้จะถึง นะครับ จะเห็นนะครับว่ามีปืน ที่อยู่กระบอกหนึ่งที่ใกล้จะเลเวล 20 แล้วครับ ก็คือกระบอกนี้ครับ จริงๆถามว่าอัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้แล้วนะครับ แต่ว่า save ไว้ก่อนครับ ไว้เอาไว้ทำ quest นะครับ quest ประจำวันนะครับ เพราะมันจะมี quest ประจำวันให้อัปเกรดอาวุธพี่ก็จะได้ไม่ขาดทุนไงครับ อัพทีเดียวแล้วก็ไปเลย คราวนี้ก็จะยิงตัวประมาณ ซอมบี้ด่าน 14 ครับ นัดเดียวตายหมด ถ้าอัพเลเวล 20 นะครับ แต่เอ้ยไม่ใช่ ใช่ครับ ระดับ 4 ถูกแล้ว แต่ถ้าเล่นระดับ 5 นี่พี่บอกเลยครับ เลือดมันเยอะครับ อาจจะต้องยิงหลายนัดครับ ยิงนัดเดียวไม่ตายแน่นอนครับ ซอมบี้ระดับ 5 นี่ แต่ว่าพอเอาไปถูไถได้ครับ ปืนเพราะปืนกลมันเป็นปืนเบาแล้วครับ แต่อาศัยว่ายิงได้หลายนัดนะครับ ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ